สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้ช่อง JC Carving ครับ มานำเสนอครับมาแนะนำมีดหมอครับมีดหมอรุ่นมหากฐินของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมครับรุ่นมหากฐิน63นะครับเป็นมีดหมอท้าวเวสสุวรรณด้ามแกะสลักนะครับผม วัตถุดิบนะครับทำมาจากงาช้างไทยถูกกฎหมายนะครับงาช้างที่ผ่านขั้นตอนการปลุกเสกและขั้นตอนการขอ จดทะเบียนนะครับในการขอแปรรูปต่างๆในการทำเป็นมีดหมอให้ถูกต้องนะครับ มีดหมอนั้นนะครับเป็นด้ามแกะ ท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นงานแกะมือทุกชิ้นนะครับผมแล้วก็เราก็จะใช้แหมนะครับแหมนั้นเป็นทองคำแท้ครับเงินแท้และเป็นนาคแท้นะครับเพื่อให้มีดนั้นทรงคุณค่าครับด้วยความเข้มขลังมีดหมอเราก็ได้เข้าพิธีพุทธาภิเษกครับวาระแรกนะครับวันที่19ตุลาคมนะครับ2563นะครับวาระที่2วันที่นะครับ24ตุลาคม2563นะครับ และวาระสุดท้ายวันที่25ธันวาคม2563นะครับก็ได้ปลุกเสก3วาระนะครับตอนนี้ก็ได้เริ่มนะครับ ส่งมีดให้กับลูกค้านะครับที่ได้จองได้บูชาไว้นะครับผมก็ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ร้านนโมแกะสลักนะครับร้านวันเจริญพุทธศิลป์นะครับสำหรับนี้ก็ฝากมีดหมออีกหนึ่งผลงานนะครับอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่เป็นมีดหมอด้ามงาช้างฝักงาช้างเป็นงานแกะสลักที่แกะสลักมาจากงาช้างไทยถูกกฎหมายนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ช่อง JC Carving นะครับเกี่ยวกับการจัดสร้างวัตถุมงคลงานแกะสลักต่างๆหรือการท่องเที่ยวก็มีบ้างนะผมและงานแนะนำความรู้ต่างๆนะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามผลงานช่อง JC Carving ขอบคุณครับ